สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ร้านช่างบอยก็จะ มารีวิวทดสอบ คอพวงมาลัยกับแหลกพวงมาลัยรถเอาผาดปี 2008 นะครับ อันนี้ก็ได้ไปทำการตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าต้องการให้ตั้งศูนย์ด้วย ก็อันนี้ได้ตั้งมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม เวลาเราขับเนี่ยจะกระชับ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ พวงมาลัยจะ ค่อนข้างคมนะครับควบคุมพวงมาลัยได้ง่ายนะครับเพื่อนๆเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ พวงมาลัยก็ตีกลับเป็นปกตินะครับ <coughs> ส่วนเรื่องการเสียงดังก็หายไปทั้งหมดแล้วนะครับตั้งแต่คอถึงแหลกนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปขึ้นลูกระนาดกันดูนะครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะมาลองขึ้นลูกระนาดกันดูนะครับเห็นไหมพวงมาลัยเลี้ยวเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่ฮะขึ้นลูกระนาดไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ พวงมาลัยก็จะกระชับมือนะครับเพื่อนๆ <coughs> เวลาเราขี่ทางไกลก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถ คอนโทรลพวงมาลัย ได้ดีนะครับ นี่นะขึ้นลูกระนาดแล้วนะครับไม่มีเสียงใดๆเลยนะครับเพื่อน คันนี้วิ่งมาแล้วประมาณ 200,000 โลนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีรถเอาผาที่มีคอ หรือคอพวงมาลัยหรือแหลกพวงมาลัยเสียงดังนะครับ ก็แนะนำให้ เพื่อนๆมา ตรวจเช็คซ่อม รู้ราคาก่อนซ่อมได้เลยนะครับเพื่อนๆอายุงานเราก็จะยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ อายุงานแหลกก็จะสามารถใช้งานได้อีกต่อไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแหลกใหม่นะครับอันนี้ขึ้นลูกระนาดนะครับเพื่อนๆครับไม่มีเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเลี้ยวดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้พวงมาลัยตีกลับเป็นปกตินะครับ พอเราตั้งศูนย์แล้วเนี่ยเวลาเราขับก็จะรู้สึกว่าสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ <coughs> ครับเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้ก็ได้ทดสอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆรถเอาผ่านปี 2008 นะครับ วิ่งมาแล้ว 200,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ได้ซ่อมชุดคอพวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนยอยมอเตอร์นะครับทำชุดปรับตั้งอัตโนมัติ แล้วก็เปลี่ยนยอยกากบาท แป้นช่วงแป้นเบรกนะครับ ทั้งสองด้านเลย แล้วก็ซ่อม rack นะครับ ซ่อม rack ก็มีเชื่อมฟันเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนบูชทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงไม่มีเสียงใดๆแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ รับประกัน1 ปี นี่นะฮะเราเขย่าพวงมาลัยจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเสียงแหลกใต้แป้นเบรกก็ไม่มีแล้วนะครับ ช่วงคอก็ไม่มีแล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมี รถเอาผาดแหลกพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีอาการเสียงดังนะครับ ก็แนะนำมาตรวจเช็คได้เลยนะครับ อย่าปล่อยไว้ให้ดังนานๆนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแหลกนะครับ เพราะแหลกมีราคาค่อนข้างแพงนะครับเพื่อนๆถ้ารถวิ่งแล้วประมาณ100,000 โลขึ้นไปนะครับ ก็สามารถนำมาตรวจเช็คได้ฟรีนะครับ หรือรถมีอาการเสียงดังนำมาตรวจเช็คได้ก่อนนะครับ จะได้รู้ราคาค่าซ่อมนะครับ เพื่อนๆโอเคครับ วันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ